พี่น้องป้องไป เที่ยงแล้วมาหาอยู่หากินจ้า มื้อนี้มาหาขุด
หรือขุดหรือบ่ ฟัน
ขุดก็เอิ้นขุดโพ ใส่อีโพมึงดู นี่คือเพิ่นสิเป็นจังซี่นะ เราต้องดูคนหนึ่ง
หัวใหญ่ขนาดนี้
เอาคือโง่ล่ะโพ
จักคือโง่มาพี่
นี่ คนหามัน หมานขนาด
สุดใส่วะ บ่สุด ปอกหัวใหญ่ขนาดเลย
ใช่ผู้
สุด มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วอีหลี สุดเหรอ สุดแล้วเหรอ
ครับ
มันขาดแหละ
ห้า มา